แม้ว่าเราไม่เคยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้แต่เมื่อมีงานวิจัยเผยออกมาก็เป็นการเตือนว่า วันสิ้นโลกอาจจะมากกว่าที่เราเคยคิด ชะตากรรมสุดท้ายของโลกอาจจะเป็นการถูกกลืนกิน โดยดาวฤกษ์ที่กำลังเผาผลาญเชื้อเพลิงไฮโดรเจน งานวิจัยที่เผยออกมาในวารสาร Monthly Notices of the Royal Astronomical Society ได้เปิดเผยถึงอันตรายที่อยู่มาใกล้ๆแล้ว ที่จะเกิดจากการวิวัฒนาการของดวงอาทิตย์เองทำให้เราเห็นภาพของโลกใบนี้ที่ถูกกลืนกิน โดยดาวยักษ์แดง นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคอนเจน UCL และมหาวิทยาลัยวอริกอได้เตือนถึงฉากจบของโลกที่จะเกิดจากการเผาผลาญเชื้อเพลิงไฮโดรเจนของดวงอาทิตย์ ซึ่งในอนาคตอันไกลโพ้นจะทำให้ดวงอาทิตย์เป็นดาวยักษ์แดงและขยายตัวมากขึ้นจนกระทั่งกลืนกินโลกทั้งใบ แต่เมื่อดวงอาทิตย์เป็นดาวยักษ์แดงแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรา ดร.เอ็ดเวิร์ด ไบรอัน ผู้นำทีมวิจัยได้อธิบายว่าดาวยักษ์แดงจะมีแรงไทดัลที่แข็งแกร่งมากขึ้น ทำให้โลกของเราเคลื่อนที่ช้าลง และวงโคจรหดสั้นเข้าจนกระทั่งถูกดึงดูดเข้าสู่ดวงอาทิตย์เป็นเกลียว หรือตกลงไปในดาวยักษ์แดงนั้น แต่นี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพิจารณาอย่างเดียว ดร.วินเซนต์ แวนไอเลน ผู้ร่วมวิจัย ก็ได้เตือนว่ามีความหวังเล็กๆน้อยๆที่โลกอาจจะรอดจากการถูกดาวยักษ์แดงกลืนกิน แต่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกอาจจะไม่รอดได้จากการขยายตัวของดวงอาทิตย์ที่ทำให้อุณหภูมิสูง จนเกินกว่าที่สิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่ได้ ฉากจบของโลกนี้ก็เป็นชะตากรรมที่เราไม่ควรพิจารณาอย่างเดียวการค้นพบนี้เน้นย้ำถึงความเป็นจริงทางดาราศาสตร์ว่าทุกสรรพสิ่งมีจุดสิ้นสุด และเราไม่ควรลืมว่าทุกสิ่งที่มีเริ่มต้นก็จะมีจุดสิ้นสุดด้วย